มาบอกดวงชาววันอาทิตย์ค่ะ วันที่ 6 ถึง 10 กรกฎาคม 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันอาทิตย์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม มิใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น ถ้าต้องการรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็ ตรงสำหรับคุณต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ วันที่ 6 ค่ะ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่เดอะซันค่ะ แสงสว่าง แห่งชีวิต ความหวังของคุณได้บรรเจิดขึ้นในเช้าวันนี้นะคะ เป็นวันที่คุณได้พบสิ่งใหม่ๆ มีกำลังใจที่ดีค่ะ เรียกว่าปัญหาอุปสรรคในชีวิต ได้ผ่านพ้นไป วันนี้เป็นแรงใจเป็นกำลังใจ ความคิดก็ สว่างไสวเป็นพลังงานด้านบวกค่ะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องการงาน การเงิน ชื่อเสียง เกียรติยศ หรือว่าความสำเร็จค่ะในวันนี้ ทุกอย่างราบรื่นค่ะ ตลอดวันชาววันอาทิตย์ มาถึงวันที่ 7 นะคะ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่6เหรียญค่ะ เป็นไพ่ที่ คุณมีความสุขความพอใจ ที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ดูแลคนอื่น หรือว่าวันนี้ มีการลงทุน จับจ่ายซื้อของฝาก ซื้อของที่คุณจะ ให้คนอื่น การทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะคะ การใช้เงินแบบเป็นประโยชน์ แล้วก็คุณคิดดีแล้ว เป็นไพ่ของคนใจดีค่ะ ใจดีใจป่าค่ะวันนี้ พร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะดูแล คนที่คุณเลือกไว้แล้วว่าคุณจะให้ใคร คุณจะดูแลใคร มาถึงวันที่ 8 นะคะ ชาววันอาทิตย์คุณได้ไพ่เดอะสตาร์ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณรอคอย ได้บรรลุเป้าหมายแล้ว ความสุข จึงเป็นของคุณในวันนี้ คุณจะได้ข่าวดี ที่คุณรอมานาน คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ คุณบรรลุเป้าหมายนั้นนะคะ ชาววันอาทิตย์สำหรับ วันที่ 8 เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มาถึงวันที่ 9 ค่ะ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่เดวิล สิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจ หรือภารกิจของคุณยังไม่จบสิ้น คุณต้องทำให้สำเร็จ มันเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำอะไรแล้ว คุณต้องทำให้ถึงที่สุดอย่างนี้นะคะ เป็นความคิดความต้องการของคุณ มันเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ไพ่เดวิลหมายถึงกิเลส ความต้องการ ที่อยากได้อยากมีอยากเป็น ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำ วันนี้ชาววันอาทิตย์จะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณมุ่งมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง อนาคตก็จะ มีความสุข นะคะ สิ่งไหนที่เราทำถูกต้อง ทั้งกฎหมายแล้วก็ศีลธรรม ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่น สิ่งนั้นทำไปเลยนะคะ ยังไงคุณก็ได้รับความสุข เมื่อสำเร็จแล้ว มาถึงวันที่ 10 ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ คุณได้ไพ่ราชินีดาบ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ ใจคอกล้าหาญเด็ดเดี่ยวค่ะ เป็นวันที่คุณต้องตัดสินใจ อะไรควรตัดก็ต้องตัด คุณใช้ความกล้าหาญมาก ทั้งการกระทำแล้วก็การตัดสินใจ วันนี้ เช้าวันอาทิตย์ คุณประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยความเด็ดเดี่ยว ไม่ยอม ใจอ่อน กับสิ่งที่เป็นปัญหาอีกต่อไปอย่างนี้นะคะ เป็นวันที่ต้องแก้ไขปัญหา แล้วคุณสามารถทำได้ค่ะ พลังงานโดยรวมที่แม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับทุกๆคนค่ะ แม่หมอขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกคน ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่